ที่เลือกสอบ IELTS เพราะก่อนหน้านี้มีรุ่นพี่อ่าสอบผ่านค่ะ แล้วก็รุ่นพี่ก็มารีวิวค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหนูก็ได้เตรียมตัวที่จะไปสอบ TOEIC อยู่แล้ว แต่ก็เหมือนสนามไม่เปิดก็เลยลากยาวมาถึงปลายปี สุดท้ายก็ได้ ได้มาดูพี่รีวิวก่อนก็เลยตัดสินใจให้ไปในทาง IELTS มากกว่าเพราะมีโอกาสมากกว่าค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่มาเรียนกับ Lead นะคะ ก็เพราะมีรุ่นพี่มาแนะนำมาเหมือนกันค่ะ แล้วก็เลยตัดสินใจลงกับ Lead ค่ะ ที่อยากรีบสอบเพราะเราได้เห็นรุ่นพี่ห้าเก้าในก่อนหน้านี้ก็คือพวกเขาแบบเหมือนกดดันนะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวก็คือไม่ค่อยมีพื้นฐานอังกฤษด้วย แล้วก็แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ได้ตั้ง mission กับตัวเองว่าอยากสอบอังกฤษให้ผ่านก่อนที่จะจบปีห้าเพราะเราก็จะได้ทำอย่างอื่นด้วยหลังจากนี้เราอาจจะไปอ่าทำงานเสริมก่อนที่เราจะทำงานหรือเราอาจจะเต็มที่กับวิจัยยื่นจบด้วยค่ะ ก่อนไปสอบหลังจากที่ได้เรียนกับ Lead จบสองสัปดาห์แล้วก็ก็ได้อ่าวางตารางอ่านหนังสือกับเพื่อนนะคะ ซึ่งก็ในก็จะพยายามไม่ใช่พยายามนะคะคือ อ่านทุกวันอ่าแล้วก็โชคดีที่ช่วงนี้เนี่ยอ่าหนูฝึกสอนแล้วก็ฝึกสอนที่บ้านทำให้มีเวลาอ่านหนังสือมากขึ้น ก็คือจะวางตารางก็คือจะอ่านวันละสอง part ค่ะ อ่าจะสลับก็คือถ้าวันนี้หนูซ้อม writing อ่าพรุ่งนี้หนูซ้อม speaking แล้วก็อ่า reading กับ listening ก็จะแยกวันค่ะ ก็คือพยายามวันละสอง part สลับสลับกันไปค่ะ ช่วงก่อนไปสอบก็กังวลอยู่นะคะ ในส่วนของ อ่าเกือบทุก part ที่กังวลแล้วแต่เราก็พยายาม อ่าทำให้มันเป็นอ่าทำจิตใจให้แบบให้ไม่ตื่นเต้นนะคะ กลัวว่าเพราะปกติถ้าอ่าเป็นคนที่ตื่นเต้นก็จะแสดงอาการคือจะกระวนกระวายทำอะไรไม่ได้เลยก็คือ ในช่วงที่อ่านหนังสือก็พยายามทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็หลังจากที่สอบก็คือจะรู้สึกรู้สึกโล่งรู้สึกดีปกติถ้าถ้าทำข้อสอบไม่ได้เนี่ย โดยส่วนตัวก็คือจะรู้สึกไม่ดีกับข้อสอบหลังจากข้อสอบหลังจากทำข้อสอบใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้ถ้าที่สอบ IELTS ก็คือหลังจากออก ออกห้องสอบมันรู้สึกรู้สึกดีก็คิดว่าตัวเองก็คิดมั่นใจอยู่พอสมควรว่าจะผ่าน หลังจากที่ได้เรียนก็คือรู้สึกเหมือนเห็นทางสว่างมากขึ้นนะคะอ่าก็คืออ่า เหมือนได้เรา ก็คือเหมือนมีพื้นฐานมากขึ้นทำให้เราแบบ เออมีกำลังใจที่จะไปสอบมากขึ้นก็คือ ก่อนก่อนไปสอบก็ตั้งก็คือรู้สึกมั่นใจ แล้วก็ได้รับเทคนิคจากอาจารย์ทุกๆคนโดยเฉพาะในคลาสของ speaking หนูชอบมากในการพูดกับอา อ่าครูต่างชาติทำเหมือนมันสนุกทั้งๆที่ก่อนหน้านี้หนูหนูกลัวการพูดอังกฤษมากนะคะหลังจากที่สอบผ่านก็มีเพื่อนๆเข้ามาถามเรื่องเรื่องของการติวคอร์สหนูก็ได้แนะนำไปแล้วก็แนะนำว่าก็ให้ลงไปก่อนเถอะแล้วก็ยกตัวอย่างตัวเองที่ไม่มีพื้นฐานก็สอบผ่านได้ทุกคนก็สอบผ่านได้ถ้าถ้ามีความมั่นใจแล้วก็แบบมีกำลังใจนะคะแล้วก็ หนูบอกเพื่อนๆว่าอ่าให้รีบสอบผ่าน หลังจากเนี้ยมันมันจะมีความรู้สึกที่สบายโล่งไม่ต้องไปกดดันกับเวลาที่มันกระชั้นชิดเมื่อต้องยื่นคะแนนนะคะ